พรรคที่จะตอบคำถามนี้สองนาทีนั่นคือ
พรรคอะไรครับ
หมุนมา
อ้าวครับพลังประชารัฐครับคุณชัยวุฒินะครับ สองนาทีครับ SME ครับจะยกระดับยังไง
ที่ผ่านมาก็ทำมา บ้างแล้วทำไม่ได้บ้างเป็นนโยบายที่ทำมาแล้ว คือเรื่องของการให้แต้มต่อ SME นะครับเพื่อสามารถแข่งขันกับ ธุรกิจใหญ่ ๆ ได้ครับซึ่งอย่างทางดิจิตอลเนี่ย เราก็พยายามส่งเสริม เช่นเรามีบัญชีบริการบัญชีบริการดิจิตอลคือบริษัท SME หรือสตาร์ทอัพที่มาขึ้นทะเบียนนะก็จะมีสิทธิพิเศษ ในการ ขายสินค้ากับหน่วยงานรัฐ มีแต้มต่อนะครับคือใช้บริการได้ง่ายขึ้น จะซื้อจะจ้างได้โดยงานภาครัฐได้ง่ายขึ้นนะครับมีมาตรฐานที่ชัดเจนก็ทำให้ภาคเอกชนก็จะมาซื้อมาใช้บริการของ SME หรือสตาร์ทอัพที่มาขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีบริการดิจิตอลครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าทุก อุตสาหกรรมหรือทุกบริการที่สามารถ ช่วยให้มีแต้มต่อได้ในสิ่งที่เราต้องทำรวมถึงเรื่องเงินทุนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมทราบว่าวันนี้หลายธุรกิจเนี่ยก็ขาดเงินลงทุน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของพรรคพลังประชารัฐนะครับคือต้องให้เงินทุนกับผู้ประกอบการ SME และสตาร์ทอัพทุกคนครับกองทุนละห้าล้านบาทต่อหนึ่งรายครับ แต่ให้เงินไปแล้วเนี่ยยังไม่พอนะครับต้องให้ความรู้เขาด้วยความรู้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องขาดแบบบุคลากรที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์รวมถึงด้าน ดิจิตอลสมัยใหม่ต่างๆเนี่ยเราขาดคนอีกนับแสนคนนะครับซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องพยายาม upskill reskill และพัฒนาคนให้สามารถเข้าไปแข่งขันทำธุรกิจ แข่งกับทั้งต่างชาติและในประเทศแล้วอย่าง มีถือว่าทำรายได้กับพี่น้อง SME ให้ได้ครับนี่คือสิ่งที่นโยบายสำคัญที่เราต้องผลักดันต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณชัยวุฒิจากพลังประชารัฐนะครับ
ครับแนวนโยบายว่าด้วยเรื่องของการสนับสนุนคนตัวเล็ก ให้แข่งขันได้และคนที่จะดีเบตกับคำถามนี้สำหรับพรรคพลังประชารัฐคือ
การยกระดับศักยภาพของ SME ให้แข่งขันได้เป็นยังไงครับ
อยู่ในมือผมครับ
เป็นใครครับ
คุณประวัติอุตโมทจากไทยสร้างไทยครับโอ้โห
ครับ ตรง feel เลยนะฮะก็อย่างเรียนอย่างนี้นะครับ
หนึ่งนาทีครับ
ครับเราเน้นเรื่อง SME เป็นหลักเพราะเราต้องการที่จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะจากระดับล่างเนี่ยนะครับ ให้อยู่ในระดับกลาง นะครับและป้องกันที่จะให้พี่น้องประชาชนรวยกระจุกจนกระจายเนี่ยนะครับมาจุกอยู่หัวข้างบนอย่างเดียวเพราะฉะนั้น SME เนี่ยนะผมยกตัวอย่างเช่นอย่างโฮมสเตย์เนี่ย นะครับตอนนี้เนี่ย เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับทั่วไปเลยฮะจากจังหวัดระยองไปเนี่ยไล่ชาตามชายทะเลเนี่ยนะครับซึ่งเขาต้องโดนกดทับมาตลอดนะครับจากการขอระเบียบขอใบอนุญาตนะครับก็ต้องตรงเนี้ยนะฮะเราจึงเราไปแก้กฎหมายนะครับยกเลิกขีดกฎหมายสักพันสี่ร้อยฉบับเพื่อให้คนตัวเล็กเนี่ยได้มีโอกาสนะครับที่ต่อยอดนะครับทำมาหากินของเขาได้สะดวกขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมผมเรียนจริงๆว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเรามีนโยบายที่จะช่วยคนตัวเล็กนะครับให้ฟื้นนะครับขึ้นมา เป็นคนตัวระดับกลางและระดับใหญ่ต่อไปในอนาคตให้ได้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นี่คือคำถามและคำตอบสองพรรค